SanMinifarm สวัสดีครับ มา ไปทางไหนเนี่ย โอ้ มีหลายเจ้าแม่นบ่ นี่ครับ โอ้ นี่ คอกนี่ไหม ชาโรเล่นี่ไหม คือตัวนี้ครับ ของบ้านโนนตาดบ้านสังครับนะ บ้านโนนตาดกับบ้านโนนสว่างเนาะครับ โอ้ งัวสองหมู่บ้านครับนี่
บ้านโนนตาดคอกเดียวครับ
ไส บ้านโนนตาดไปแล้วบ่
อ๋อ นี่นะ นี่
ไป
เลี้ยวเข้าไป
โอ้ สิเลี้ยวไปนี่ ตรงนั้นบ้านโนนหมด นี่ตัวงามครับเนาะ ปล่อยไล่ทุ่งครับ น้ำมาลัดเอายามแลง ได้ปลาขอนกับพองครับ
ไปไหนเนี่ย เป็นคน เลี้ยว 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 ยก เลี้ยว
โอ้ ของใหญ่เลยบ่เนี่ย มาขนฟางนะครับเนาะ พอดีเห็นงัวฝูงมันกลับบ้านพอดีครับนะ นี่ครับ นี่ปล่อยไล่ทุ่งคือกันครับเนี่ย ครับ ฝูงนี่ไปทางพุ่นครับนะ คอกอยู่พุ่นครับ คอกอยู่ข้างคลองว่าซั่น นี่ครับ ฝูงหนึ่ง ไปไปไป เมื่อละไป เมื่อละไป โอ้ ผู้ใดคือได้ซี่ลายแท้ คอลายๆ นี่ไหม
จักพ่อใหญ่ตะกุน
ไอ้ของแดงของดีแท้ ครับ ไปแล้วครับเนาะ ของนี่บ้านโนนม่วงครับเนาะ ตำบลทุ่งกุลา อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ได้ฟืนไปนำพร้อมครับเนาะ บ่เสียเวลาเปล่าครับ ได้ฟืนใส่รถไปพร้อมครับเนาะ <coughs> ครับเนาะ ก็เขตสุวรรณภูมิครับนะ ทุ่งกุลาครับเนาะ ของร้อยเอ็ดคือเก่าครับนะ อยู่นี่ก็มีหลายโซนนะครับเนาะ ของ SanMinifarm ก็อยู่ต่อไปจากนี่ครับนะ นี่โซนบ้านโนนตาดครับ คอกมันอยู่พี้นะ ก็พอเมื่อกี้เพิ่นว่าลงไปนี่นะครับนะ ส่วน SanMinifarm ก็ <coughs> มาอัดฟางครับนะ มาขนฟางอยู่นี่ครับนะ 200 ก้อนนะครับนะ โดยประมาณนะ มาเอาอยู่นี่ครับนะ ของทปสาเพิ่นนะ ภาษารถรับอัดนะครับนะ นู่นครับ มาเก็บเรียบร้อยครับเนาะ พ่อเพิ่นก็เจ้าเดียวครับ มีแต่ตัวงามครับนี่ เอา ไอ้หยังคือสิมาเลี้ยงต่ออยู่บ่ โอ้คอกอยู่ใกล้นี่ครับเนี่ย ได้แยกออกนะครับเนาะ คอกอยู่ใกล้นี่เอง ครับ บ่ทันเป็นโรคครับฝั่งนี้ครับนะ โตพี่ๆครับนี่อยู่ทงหน้านะครับนะ นี่ครับ เป็นโรคบ่ ปีกายเป็นโรคครับอยู่คอกตายนึงแหละครับนะ <laughs> เป็นโรค โอ้ของผมไปนึงแหละป่วยอยู่สองครับตอนนี้
ตัวนึงใน 6 เดือน
6 เดือนตายครับโอ้ใหญ่ละตัวนี้ ตัวหนึ่ง6 เดือนตัวหนึ่งอาทิตย์บ่ทันพออาทิตย์เพิ่นว่าไปนะครับ ของผมนี่ของ SanMinifarm นี่ ได้เดือนหนึ่งพอดีครับตาย ครับอยู่นี่เพิ่น เอาไม้ครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ ลูกสามตัวใดบ่มีลูก
นี่ตัวนี้บ่ทันออกสิออกเดือนมกรานี่
โอ้นี่มกราครับนี่แม่
ตรวจท้องเรียบร้อยแล้ว
ตรวจท้องเรียบร้อยเดี๋ยวยังมกราโอ้ใกล้แล้วตัวนี้ผสมหลอดบ่ โอ้ต้องฉีดยาหลายๆป้องกันไว้ปีนี้ โอ้สีวายเขาท่าอยู่ครับเพิ่นหุ่นใหญ่ เพิ่นตื่นคนเฮ็ดได้บ่ครับนี่ เขาใกล้บ่ได้
บ่กันกินไหมมันอยากกันเลยก็
โอ้ครับนะเนี่ย
ไม่มันอยากเปิดแน่
ไปแล้วครับรถขนฟางไปแล้วฟาดฟางซะเด้ เอาแล้วครับเอาแล้วปั่นแล้วครับ เอาเดี๋ยวเบิ่งรถ ติดแล้วครับ ขึ้นได้ปะเอาไป ปั่นแล้วปั่นแล้ว รถไถ เท่านั้น รถไถเท่านั้น ระดับนี้ปั่นแล้วจบ ครับนะ ถ้าอยู่บ่มาเองครับมาเองก็สิเจอเคสเดียวกันครับ ลำบากดีครับ ไอ้ทีมงานเพิ่น มืออาชีพกว่าครับ ถ้าพ่อโอครับนะรับอัดฟางทั่วราชอาณาจักรบุย
โอ้ยย่านมื้อเช้าด้วยจะลงเด้อนี่ลักษณะนี้
เออ
เพิ่นจะไปดึงไหม
โอ้
แม่นบ่
จังได๋ก็ได้ตัวว่าต้องอยู่ค่ารถ
อยู่ค่าเดียวแม่นบ่ค่า
เออบ่มีปัญหา
บ่ถึง200
เออ
190
แล้วก็14
ตามท้ายนี้
194มันขาดไปใช้ก้อนหนึงซั่นเก็บเอาหมดแล้วบ่
หมดละเดี๋ยว
เก็บเอาหมดคือขาดก้อนหนึง194เนาะ
เอาดึงแล้วไม่เอามาดึงมาส่งดอก
เอามาดึงก็จังได๋มื้ออื่นคือจังได๋คือสิรอมันก่อน
ไปลงครับ
ฮะ
อื่น
มื้อเนาะ โอเค ท่านสิไปลงก็โทรหา
หารถแท้อีกคำอีก
อ๋อบ่ยากบ่ค่ารถบ่ยากขึ้นแล้ว นี่ครับโอ้ มันกัดเป็นตะขึ้นได้มันหมดจังหวะเนาะ นี่ครับโล่งล่องพอดี จำบึบปั๊บ เรียบร้อยครับนี่194ก้อนนะครับเนาะ รถคันนี้ได้194ครับนะน้องพอโอทีมงานจ้า อัดฟาง อันนี้ไปนั่มรถเป็นคำผุนละมืออื่นมาสั่น ก็ได้คือเก่า เอาสำหรับคลิปนี้พอกันซ้ำนี้ครับนะอาจจะกลับบ้านไปเบิ่งงัวกัน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกำลังใจให้กันครับนะขอบคุณครับสวัสดีครับ